สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเบสได้เปิดเซ็ตเขียนจดหมายลาย Little Twin Star ไปเป็นยังไงบ้างคะน่ารักมากๆเลยเนาะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาเปิดอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ลายเดิมแล้ว แต่จะเป็นลายรวม Sanrio นะคะลายรวม Sanrio ลายรวม Sanrio ก็จะรวม character Sanrio ต่างๆนะก็จะบอกไม่ได้ว่าเป็นลายอะไรอย่างแน่ชัดนะคะ ทีนี้เนี่ย ให้ดูสีก่อน สีมันก็จะไม่หวานเท่าอันที่แล้ว แต่คือก็สวยงามเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปสวิตช์กล้องหลังแล้วก็รีวิวเจ้าตัวนี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นเซตเขียนจดหมายอีกเซตหนึ่งนะคะที่เบสมีก็จะเป็นลาย Sanrio นะคะ เป็นลาย Sanrio character ก็คือจะเป็นลายรวม Sanrio นะ ก็จะมีหลายตัวกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาเอาใจสายที่ไม่หวานกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นรีวิวซองจดหมาย แล้วก็เซตเขียนจดหมายของลาย Little Twin Star ทางฝั่งนั้นจะเป็นของสายหวาน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสายที่แบบไม่ค่อยหวานนะคะ เพราะว่าลายเขาจะออกแนวเข้มๆนะ ก็ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างหลังนี่เรามาดูราคากันก่อนเลยนะคะ ราคาที่เบสซื้อมาก็ราคาเท่ากันเลยนะ ก็คือ 195 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลย ที่แกะอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ กาวเหนียวมาก อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะคะ กาวเหนียวมากเลย ข้างในนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเบสรู้สึกว่ามันจะได้ น้อยกว่าหรือเปล่า อ๋อ เป็นลายเดียวหมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ซองจดหมายอะทำไมอันนี้หลุดออกมาล่ะ เบสว่าเบสยังไม่ได้แกะเลยนะคะ จะมีซองจดหมายเป็น Sanrio character นะคะ ก็จะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย อยู่บนรถเมล์หรือว่ารถโรงเรียนนะ ก็จะมีตัว Patty Jimmy นะคะ มีกิกกี้ อันนี้ตัวชื่อตัวอะไรเบสจำไม่ได้นะคะ มีลาล่านะคะ มีคิตตี้ มี Mymelody นะ แล้วก็จะมีเจ้าหนูน้อยตัวนี้นะคะ อยู่ตรง bus stop นะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบ to from อะไรแบบนี้นะ อันนี้แบบเหมือนน่าจะติดสแตมป์เขาจะมองไม่เห็นหรือเปล่าเวลาติดสแตมป์ส่งไปนะคะ แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ก็จะมีลายประมาณนี้เลย ลายกระดาษนะคะ ลายกระดาษของเซตเขาเนี่ยจะเป็นลายแบบนี้นะ อ๋อเขาประกบกันให้เราได้เห็นลายกระดาษนะคะ จะเป็นลายเดียวหมดเลยนะคะ ทุกแผ่นเลยนะ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็จะเป็นลายรถโรงเรียนข้างล่างก็จะมีตัวที่ยืนอยู่บน bus stop เหมือนกันนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ คือเบสก็ชอบอันนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยซื้อมา คือลายอื่นๆนะอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบบเห็นลายนี้สะดุดตาก็เลือกลายนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ มันยังมีลายอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะ ก็สามารถไปตามหาซื้อกันได้ที่ช็อป Sanrio เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยช็อป Sanrio ลดราคาอยู่ แต่ว่าเบสไม่แน่ใจจริงๆว่าลดถึงประมาณวันไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็ 20% นะ เว้นแต่คอลเลกชันออกใหม่อย่างพวกโคเซตอะค่ะ พวก Mymelody X Cosette เนี่ย อาจจะลดแค่ 10% นะ แต่ก็ยังลดราคานะ ใครชอบของเซลล์แบบเบสก็รีบๆไปจัดนะคะ ก่อนที่เราจะต้องซื้อของในราคาเต็มซึ่งแพงมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเซตเขียนจดหมายลายรวม Sanrio นะคะ ก็จะเห็น character ต่างๆของเขานะ เสียดายเนอะมันมีลายแค่ลายเดียวเองนะน่าจะแบบว่าหลากหลายเหมือนกับลาย Little Twin Star หน่อยเนาะทำให้เราเบื่อได้นะคะ ก็อยากจะให้แบบทำมาหลายๆลายหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เผื่อว่าใช้เยอะนะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูได้นะคะ ที่ช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลเลยสำหรับร้านออนไลน์เบสไม่แน่ใจว่ามีขายร้านไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเบสยังไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ที่อื่นก็เหมือนจะไม่เห็นเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับเซตเขียนจดหมายลายรวม Sanrio นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย